ค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดผึ้งขมกันค่ะ ว่าจะได้บ่ค่ะ
สวัสดีค่ะเก็บเห็ดเผิงขมค่ะ
ไปค่ะพี่น้องหาค่ะ
ป้าอยู่ค่ะ
เต็มเลยค่ะ โอ้พี่น้อง
ไปกวางไปไกลบ่ได้มาได้อยู่
บ้านเจ้าของเต้
นาเจ้าของ มาได้อยู่นาเจ้าของเอากระด้ามา มาได้อยู่นาเจ้าของเด้อ
ดอกว่าไงพี่น้อง
เกิดแม่นบ่มาบ่น่ะเกิดแม่นบ่ได้เกียงบ่น่ะ อืมมันนั่นนั่นมันอะ เฮ้ยได้
พุ่นอีกดอกหนึ่งงามๆ โอ้เป็นเงาอยู่เปิ้น
ยังว่าหันละเอ้ยตายขาหักซ้ำ สิตกสะ
จองต้นไม้ไว้ได้
โอ้พูดมาได้ละพูด
ปุ่นอีก เฮ็ดก็เมื่อเกิดอยู่ไก่สาพี่น้อง <laughs> ยันตกสาจ้องไม้ไว้นะ
ย่านตกสะ
จ้อง โน้ดอกงามงาม ใส่กระตา พี่ค่ะ
เสียละ
เพีย สองดอกสามดอก
ร้อยเอาไฟได้เจ้า
ดอกว่าไง <laughs> ร้อยน้ำเป็นบ่น่ะ
หลายอย่างเดียว
สาสันทันดิ โอ้ยดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ
โอ้ยอีกเยอะ
โอ้ยพี่น้อง อืมพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะ เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลย
ตัดหากไว้ให้มันเป็นเสื้ออีก แล้วมันจะนั่น เบิ่งดู เอ้ยเหยียบเห็ด
เห็นดอกใหญ่ ดอกน้อยบ่เอาวะติ
อ๋อ เห็นดอกไงยางเหยียบดอกหน่อย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งทางนั้นอีกค่ะ
เอออันนี้ก็จะเอามืออื่น หน่อยพด
ไป
เดี๋ยวมาเบิ่งดู โอ้ยพี่ได้อีกอย่างนะ อันนี้ด้วยโอ้ยอันนี้เท่าเลยนะ
ใกล้จะเต็มตาละ พี่ค่ะอันนี้ กำลังจีอยู่ค่ะ กำลังตุ่มๆ เอาผู้ใดมีมีดปาดนะ
เอาต้องปวกกินปวกกินขามัน โอ้ยเหี้ยบันนี้นะ จ้าจ้า
ระวังตกจ้า โอเคค่ะพี่น้อง ดูดอกใหญ่ป่ะปะนะ เพอเวอร์อยู่นะ
แบบเอาไว้ได้
เบิ่งสิเอาให้
เอาเอาด้วย ไม่ตกสาดอะตื้อดืดลงหัน
เดี๋ยวค่ะดอกใหญ่ๆงามงาม
เหยียบเห็ดมุนมัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> น้ำกะกอติ
น้ำก็ก็โอ้ย
ย้อนอยากเห็ด ไก่จะเต็มตาแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่ละ อืม
พี่น้องมึงดูบัดนะค่ะ ปาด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  ค่ะ นี่ตะดอก ใหญ่ๆ
พุ่นสองดอกพุ่น
พุ่นค่ะ
โอ้อยู่ในพุ่นมึงดูพุ่นอ่ะ
อ๋อพุ่นมันนะ เต็มอยู่ค่ะ ดอกเห็ดยังมันใหญ่คักค่ะ งาม อีกดอกหนึ่งอยู่พุ่นค่ะ ใกล้จะเต็มแล้วบัดนะ นี่ตะดอกใหญ่ๆปานเห็ดผงทำ ปานเห็ดผงทำค่ะ
ไป
ทานค่ะนู่นพี่น้องดอกบานกระดง
อืมไม่ดอกง่ายค่ะเขาวะเนอะ
บานซื้อ ยังบ่เท่าปานใด <laughs> ดอกท่อนาคนเลยมัน
ดอกง่ายเท่าหนาคนเก็บเห็นปะ
เอาไปใส่กันมัน นี่ค่ะ นี่อยากเท่าแน่น่ะแต่ว่ากะแข็งอยู่ เห็ดสูตรนี่มาดอกใหญ่ <laughs> เห็ดสูตรนี่เห็ดเผิงขมกะดอกใหญ่เห็ดท่านกะดอกใหญ่ เบิ่งอีกค่ะ ซุ้มนี้เถาเบิดค่ะ เปื่อยเบิดให้มันเป็นเสื้อปีนาค่ะ เนี่ยค่ะซุ้มนี้เปื่อยเบิดละ เถาเบิด เห็นหมองนี้มันตั้งงามดอกไง พากันหิวเขาแล้วค่ะพี่น้องสิพากันกลับแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็ดเขา ถึงเห็ดขมมีแต่ดอกใหญ่ๆมือนะคะ
เห็ดขมอันนี้เห็ดทาน
อันนี้เห็ดทาน มีแต่ดอกใหญ่ๆคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปมาแกงเห็ดกินข้าวเที่ยงเพราะหิวข้าวละ